แต่วันนี้ผมจะอภิปรายด้วยความผิดหวังกับการจัดทำงบประมาณของรัฐบาลที่นำโดยท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินบนเหตุผลว่าการจัดทำงบประมาณแผ่นดินในร่างพรบงบประมาณนี้เหมือนกับการคัดลอกและมาวางและคล้ายกับการฝากเลี้ยงที่ฝากส่งต่อจากรัฐบาลชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นเองไม่ก่อให้เกิดความมั่นใจว่าหากท่านได้รับงบประมาณที่ท่านเสนอขึ้นมาแล้วท่านจะสามารถทำงานสำเร็จผลได้อย่างมีประสิทธิภาพได้หรือไม่และสุดท้ายเงินภาษีจากพี่น้องประชาชนจะสูญเปล่าครับท่านประธานครับ ผมขออภิปรายเหตุผลในการไม่เห็นด้วยกับรูปแบบการทำร่างพระราชบัญญัตินี้โดยการอภิปรายผ่านกรอบยุทธศาสตร์ชาติ2ตัว ยุทธศาสตร์แรกยุทธศาสตร์ความมั่นคงยุทธศาสตร์ที่2ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ สำหรับยุทธศาสตร์แรกครับด้านความมั่นคงขออนุญาตสไลด์นะครับ ครับนับแต่ประกาศใช้ยุทธศาสตร์ชาติเป็นต้นมาหากเราพิจารณาวงเงินงบประมาณสำหรับยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงนะครับในภาพรวมในห้วง7ปีงบประมาณซึ่งรวมถึงปีนี้ด้วยก็คือตั้งแต่ปี62จนถึงปี67เป็นร่างอันนี้หากดูผิวเผินนะครับตามกราฟก็จะเห็นว่าไม่เกิดคำถามอะไรมากนักหรอกครับเพราะว่าตัวเลขค่อนข้างจะสม่ำเสมออีกทั้งสัดส่วนงบความมั่นคงต่อวงเงินงบประมาณทั้งหมดในแต่ละปีและสัดส่วนงบความมั่นคงต่อ GDP ของปีนั้นๆก็อยู่ในขอบเขตที่พอเหมาะและพอจะยอมรับได้ขอสไลด์ที่2ครับ แต่ข้อสังเกตแรกครับที่น่าคิด ที่เราเห็นครับเมื่อเทียบตัวเลขระหว่างครั้งล่าสุดเมื่อปีที่แล้วปี66กับตัวเลขในร่างพระราชบัญญัติตัวนี้จะพบว่าการกำหนดงบประมาณในยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงที่เพิ่มขึ้นประมาณ 97,500 กว่าล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนต่อวงเงินงบประมาณเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้านี้2% และยังคิดเป็นสัดส่วนต่อ GDP ที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน 0.5% ท่านประธานครับสิ่งนี้ครับบ่งชี้ชัดว่ารัฐบาลชุดนี้ให้น้ำหนักที่จะใช้จ่ายงบในกิจการด้านความมั่นคงมากกว่าปีงบประมาณสุดท้ายของรัฐบาลชุดก่อนหน้านี้ ข้อสังเกตแรกจึงอยู่ตรงนี้ครับว่างบความมั่นคงที่จะเพิ่มขึ้นนั้นจะไปใช้ทำอะไร พอตั้งข้อสังเกตอย่างนี้แล้วครับก็ต้องดูตัวที่ตัวเลขและสัดส่วนงบด้านนี้ในระยะยาวอีก7ปี7ปี6ปีที่ผ่านมาและปีนี้ก็ดูว่าจะไม่มีอะไรผิดปกตินักแต่ถ้าเราดูว่า งบเหล่านี้นั้นกระจายไปยังงานความมั่นคงอะไรบ้างและมันเกิดผลลัพธ์ที่ตอบสนองต่อเป้าหมายความมั่นคงของพี่น้องประชาชนหรือไม่เพียงใดแง่มุมนี้เองครับที่น่าสนใจ เอาสไลด์ลงได้เลยนะครับ ท่านประธานครับตลอดห้วงเวลา7ปีงบประมาณนับตั้งแต่ประกาศใช้ยุทธศาสตร์ชาติประเทศไทยเรามีแผนยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงภายใต้กรอบการงบประมาณรายจ่ายประจำปีรวมกันแล้วทั้งหมด18แผน บางแผนไม่ได้ใช้แล้วบางแผนก็เปลี่ยนชื่อเสียใหม่และอีกบางแผนที่ยังดำเนินการต่อเนื่องจากเมื่อปีงบประมาณ2561มากระทั่งร่างพระราชบัญญัติตัวนี้และหากดูในวงจำกัดเข้าเฉพาะปีงบประมาณที่ผ่านมาคือปี66กับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จะพบว่าภายใต้แผนงบประมาณด้านความมั่นคงมันเหมือนกันทั้งหมดครับมีทั้งหมด13แผนแต่ด้วยวงเงินงบประมาณที่เพิ่มขึ้น 33% จากงบประมาณด้านความมั่นคงในปีงบประมาณก่อนหน้านี้ก็น่าตกใจนะครับท่านประธานครับถ้ามองอย่างแฟร์ๆพูดอย่างเป็นธรรมจากสายตาพี่น้องประชาชนทั่วๆไปครับผมก็เป็นพี่น้องประชาชนคนหนึ่งการใช้จ่ายงบด้านความมั่นคงไปในแต่ละแผนและโครงการภายใต้แผนเหล่านี้มันจะเกิดมรรคและมันจะเกิดผลได้อย่างไร 2.1 ล้านล้านบาทที่ผ่านมา มันช่วยแก้ปัญหาความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างคุ้มค่าหรือไม่ แล้วอีกเกือบ 4,000 ล้านบาทที่รัฐบาลชุดนี้ได้เสนอไปจะจ่ายให้กับแผนงานเดิมๆที่เราไปลอกเข้ามาแล้ววางจากรัฐบาลชุดก่อนมาทำในเรื่องเดิมๆมันก็ย่อมให้ผลที่ไม่ต่างจากเดิมใช่หรือไม่ ผมขอยกตัวอย่างบางแผนงานนะครับให้เห็นเป็นรูปธรรมว่าการจัดการ2ปัญหาหลักเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงคือปัญหายาเสพติดกับปัญหาน้ำท่วมใหญ่ที่ซ้ำซากในจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านประธานครับถ้านับรวมวงงบประมาณในห้วง7ปีตั้งแต่ปี62จนถึงปัจจุบันนี้ปี67ที่เสนอขอไปเราจะใช้จ่ายเงินไปกับแผนบูรณาการป้องกันปราบปรามและบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดรวมแล้วทั้งสิ้น 34,000 กว่าล้านบาทเฉลี่ยแล้วตกปีละประมาณ 4,914 ล้านบาทเศษแต่ท่านลองไปถามหมู่บ้านชุมชนในอำเภอต่างๆครับทั่วประเทศไทยว่าปัญหาความมั่นคงที่พี่น้องประชาชนเห็นว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด ของเขาคืออะไรผมพนันได้เลยขออนุญาตครับไม่พนันขออนุญาตถอน ผมขอยืนยันได้เลย ว่า 70% ของคนพี่น้องประชาชนจะบอกว่าปัญหายาเสพติด ดังนั้นแล้วครับแนวทางการกำหนดแผนบูรณาการ การกำหนดโครงการหรือกระทั่งการกำหนดเป้าหมายของแผนงานนี้มันถูกทางแล้วจริงหรือไม่ ผมคิดว่ารัฐบาลคุณเศรษฐาควรทบทวนปรับขนาดใหญ่ครับในเชิงกรอบกระบวนทัศน์ของการแก้ไขปัญหาที่ไม่ใช่การมามุ่งเน้นปลูกฝังจิตสำนึกสร้างภูมิคุ้มกันและความรู้ความเข้าใจที่ต้องใช้เงินงบประมาณถึง 1,500 กว่าล้านบาทโดยใช้กลไกของหน่วยงานถึง 21 หน่วยมาทำเรื่องเดียวกัน นี่คือสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้ Copy และ Paste คือคัดลอกและวางไว้ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 67 ครับท่านประธาน อีกแผนงานหนึ่งครับคือยุทธศาสตร์พัฒนาระบบการเตรียมพร้อมแห่งชาติ และระบบบริหารจัดการภัยพิบัติ เรามีการกำหนดแผนงานนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2562 จนกระทั่งปัจจุบันหากนับรวมร่างพระราชบัญญัตินี้ด้วยก็ครบ 7 ปีพอดี รวมแล้วเราใช้เงินทั้งสิ้น 89,500 กว่าล้านบาท เฉลี่ยแล้วตกปีละประมาณ 15,000 ล้านบาทครับท่านประธาน ลองพิจารณาดูครับปีละหมื่นกว่าล้านบาทเมื่อดูแผนงานแล้วงบประมาณนี้จะยิงตรงไปที่ไหนไปที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยภายใต้กระทรวงมหาดไทยในโครงการป้องกันและลดผลกระทบอันมุ่งหวังเกิดการเตรียมพร้อมรับมือสาธารณภัยที่มีประสิทธิภาพและมีมาตรฐานซึ่งปภ.ได้รับโดยตรงนะครับแต่ละปีเนี่ย 3,820 ล้านบาทคือปีนี้ที่ขอไปก็คือ 3,820 ล้านบาทท่านประธานครับหากเราหันไปดูจังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาที่นี่เองเรามีความพร้อมหรือไม่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้น้ำท่วมซ้ำซากทุกปี ต่างกันเพียงแค่บางปีหนักบางปีหนักน้อย แต่ล่าสุดที่ผ่านมาหนักที่สุด77 ปีที่ผ่านมาน้ำท่วม แล้วเรารู้ไหมครับว่าปลายปีนี้น้ำจะมาแน่ๆแล้วแล้วไหนล่ะคือแผนการเตรียมพร้อม งบประมาณที่เราใช้ไปเท่าไหร่ระบบป้องกันแผนเตรียมพร้อมให้พี่น้องประชาชน เราสามารถรับมือได้มันมีหรือไม่ ผมขอถามง่ายๆแทนใจพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา เมื่อเงินก้อนนี้ถ้าเอาไปใช้แล้วบ้านเรือนของพวกเขาน้ำจะไม่ท่วมไหมในปลายปี 2567 หรือจะถามอีกคำถามหนึ่งถ้าน้ำมันท่วมแน่ๆจะท่วมอย่างมีแผนรับมือดีหรือไม่และจะดีเพียงใด ท่านประธานครับผมยังอยู่ในยุทธศาสตร์ที่1ด้านความมั่นคง เรื่องความมั่นคงในมิติการต่างประเทศ พอดูในส่วนงบประมาณของกระทรวงการต่างประเทศในปีงบประมาณ 67 ที่ขอมา 5,000 กว่าล้านบาทซึ่งเพิ่มจากงบประมาณในปี 2566 ประมาณ 1,500 ล้านบาทผมเข้าใจนะครับถึงเหตุผลและความจำเป็นในการเพิ่มงบประมาณว่าทำไมปีนี้จะต้องมีการเพิ่มงบขึ้นเนื่องจากจำเป็นครับต้องมุ่งเน้นการเร่งปฏิกิริยาทางการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศให้เงินเข้ามา ในประเทศไทยเยอะๆโดยลงทุนเป็นเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าและการลงทุนกับต่างชาติและเขาตัดสินใจเข้ามาลงทุนในไทยเมื่อวานนี้ครับสมาชิกผู้ทรงเกียรติของพรรคเพื่อไทยคุณนพดลปัทมะต้องขอประทานโทษที่ต้องเอ่ยนามท่านได้บอกว่าตอนนี้รัฐบาลชุดนี้ได้เดินทางมาถูกต้องแล้วท่านนายกรัฐมนตรีเป็นเซลแมนเดินทางไปหลายๆประเทศเพื่อเอางานการค้าการลงทุนเข้ามาท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินก็ยืนขึ้นมาบอกใช่ ผมกำลังดำเนินการด้านนี้การเอาการค้าการลงทุนเอาเงินเข้ามาในประเทศไทยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่ท่านประธานครับเราต้องเข้าใจนะครับว่าการดำเนินการที่มีความพยายามเพิ่มการค้าและการลงทุนนี้จำเป็นต้องเป็นงบประมาณที่มีความต่อเนื่องและต้องมีผลผูกพันในระยะเวลานานก่อนที่ต่างชาติจะตัดสินใจครับเข้ามาลงทุน และที่สำคัญที่สุดครับภารกิจด้านนี้ควรให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องดำเนินการจะดีกว่าไหม ใช่หรือไม่เช่นกระทรวงพาณิชย์เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักในการก่อสร้างความต่อเนื่องและสานสัมพันธ์ในภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าและการลงทุนกระทรวงการต่างประเทศควรเป็นหน่วยงานสนับสนุนเท่านั้นโดยผ่านช่องทางความสัมพันธ์ทางการทูตที่ท่านมีอยู่ไม่ใช่ใช้กระทรวงการต่างประเทศไปทำงานคู่ขนานกันไปเสียเองท่านต้องจัดลำดับความสำคัญให้ได้และจัดความสำคัญให้ถูก หากท่านยังยืนยันจะทำตามที่ท่านเสนอมาในร่างพระราชบัญญัติปี 67 นี้ก็เปรียบเสมือนการนำนักฟุตบอลที่ดีที่สุดบนโลกนี้ ไปแข่งตีปิงปอง และท่านจะวัดผลสัมฤทธิ์ที่มีประสิทธิภาพได้อย่างไร ต้องเรียนท่านประธานตรงๆครับว่าตกใจเหมือนกันที่ทางกระทรวงการต่างประเทศเริ่มต้นใส่ภารกิจหลักของกระทรวงตรงที่ส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและความร่วมมือเพื่อพัฒนาระหว่างประเทศเพื่อสร้างขีดความสามารถของไทยและบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เรื่องการพัฒนาผมไม่ติดครับท่านประธาน แต่ที่ติดใจคือการที่กระทรวงการต่างประเทศจะกลายสภาพเป็นหน่วยรับผิดชอบหลักด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศมันใช่หรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นท่านว่าท่านมีทักษะด้านการค้าการลงทุนมากกว่ากระทรวงอื่นๆที่มีภารกิจหลัก จริงหรือไม่ และนี่แหละครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าการกลัดกระดุมเม็ดแรกที่ผิดพลาด จึงนำมาซึ่งการใส่ผลสัมฤทธิ์ที่ผิดจุดจึงทำให้การเสนองบประมาณเกินความจำเป็นต่อพันธกิจหลักของกระทรวงการต่างประเทศในท้ายที่สุด นี่ยังไม่รวมถึงความพยายามในการเขียนแผนงานของกระทรวงนะครับให้เชื่อมโยงกับแผนพัฒนาฉบับที่ 13 ในหมุดหมายที่ 5 เรื่องประตูการค้าการลงทุนและยุทธศาสตร์ทางโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาค โดยได้จับโครงการไปใส่ภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์ของกระทรวงเสียอีกถึงแม้ว่าเป็นงบประมาณที่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่4 ล้านกว่าบาท แต่โครงการขับเคลื่อนทางการทูตเศรษฐกิจและความร่วมมือการพัฒนานี้ปรากฏในโครงการใช้งบประมาณต่างๆอย่างไม่ตรงกับภารกิจและความเชี่ยวชาญเฉพาะของกระทรวงการต่างประเทศ ผมยกตัวอย่างนะครับ โครงการเรื่องการพัฒนาฝีมือแรงงานบริเวณชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน5 ล้านบาท การรักษาพัฒนาและส่งเสริมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของไทย 14.5 ล้านบาท การส่งเสริมศักยภาพในการแข่งขันของภาคเอกชนของไทยกับนานาประเทศ12 ล้านบาทการผลักดันการคุ้มครองการลงทุนระหว่างประเทศของไทย 365,000 บาท สิ่งเหล่านี้ครับเป็นหน้าที่ภารกิจหลักของกต.กระทรวงการต่างประเทศหรือไม่อย่างไร ทูตพาณิชย์ของกระทรวงพาณิชย์ทูตแรงงานของกระทรวงแรงงานมีไว้ทำอะไรครับท่านประธาน ข้อเสนอของผมสำหรับการสร้างแผนงานและงบประมาณให้สอดคล้องต่อยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทแผนงานยุทธศาสตร์แผนงานพื้นฐานและการบูรณาการของกระทรวงการต่างประเทศ ท่านต้องกลับไปดูผลสัมฤทธิ์ที่ตอบโจทย์พันธกิจหลักของท่าน เพื่อสามารถวางหมุดหมายของกระทรวงให้ตรงจุดและใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ขออนุญาตเสนอนะครับ ท่านลอง กระทรวงการต่างประเทศ ลองกลับไปดูครับในผลสัมฤทธิ์ที่ 5 เกี่ยวกับมาตรฐานภายในประเทศที่มีการพัฒนาและสอดคล้องกับพันธกรณีระหว่างประเทศและมาตรฐานสากลนี่ต่างหากครับที่กระทรวงการต่างประเทศจะสามารถทำให้จุดยืนในการทูตของไทยเปลี่ยนจากความพยายามเพียงแค่ยกบทบาทและสถานะของประเทศ เปลี่ยนไปเป็นการแสวงหาความเป็นผู้นำของไทยในประชาคมโลกได้อย่างชาญฉลาด มันจะตอบโจทย์ครับยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงและแผนแม่บททางความมั่นคงและการต่างประเทศ ไทยต้องแสดงความเป็นผู้นำครับในการชูประเด็นต่างๆที่เป็นวาระที่สำคัญในประชาคมโลกที่เขาให้ความสนใจอาทิเรื่องสิทธิมนุษยชนการต่อต้านขบวนการนำพาขบวนการค้ามนุษย์การบริหารจัดการสถานการณ์แรงงานข้ามชาติอย่างเป็นระบบและเรื่องผู้ลี้ภัย กระทรวงต่างประเทศไม่พูดเลยครับประเด็นต่างเหล่านี้ผมเห็นว่าแผนงานงบประมาณต่างๆไปอยู่ในกระทรวงอื่นสอดเข้าไปภายใต้นั้นไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงแรงงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงยุติธรรมแต่กระทรวงการต่างประเทศเป็นหัวจักรสำคัญใหญ่ไม่พูดถึงประเด็นนี้อย่างชัดเจน ท่านต้องเน้นในภารกิจหลักของท่านให้ชัดครับอย่าเอาไปแอบไว้ในที่ลับๆโดยใส่งบประมาณน้อยๆผมแอบเห็นนะฮะว่าท่านใส่ไว้เช่นโครงการการเข้าร่วมการประชุมจัดการประชุมด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ตั้งไว้ 426,000 บาท และการสร้างความเข้าใจกับสหรัฐเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้วยงบเพียง 340,400 บาท ดูแล้วงงจริงนะท่านประธาน แต่ผมก็เห็นถึงความพยายามของท่านเช่นกันนะครับในการผลักดันให้ไทยเป็นที่ยอมรับในประชาคมโลกผ่านสิ่งที่ผมเรียกว่า soft approach คือเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนผ่านโครงการยกระดับบทบาทและสถานะของไทยในประชาคมโลกโดยใส่ไว้ในโครงการนี้น่าสนใจมากครับท่านประธานครับโครงการรณรงค์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติด้วยวงเงินถึง 5.6 ล้านบาทแต่ผมถามตรงๆครับใครจะเลือกเรา สิทธิมนุษยชนในประเทศไทยเรายังไม่เน้นเลย และท่านคิดว่าการที่เราจะผลักดันเราจะไปสมัครรับเลือกตั้งในคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเขาจะเลือกเราเหรอฮะ คนพม่าที่ข้ามมาอยู่ในประเทศไทย 40 กว่าปีแล้วอยู่ในพื้นที่พักพิงผู้หนีภัยการสู้รบ 90,000 กว่าพัน 91,000 คนอาศัยมา 40 ปีพี่น้องชาวอุยกูร์ที่ถูกขังลืมอยู่ในสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง 10 ปี พี่น้องชาวโรฮิงญาที่ห้องกักห้องขังต่างๆล้นไปหมด ผู้ลี้ภัยที่ข้ามเข้ามาในประเทศไทยหลังจากการรัฐประหารวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 ข้ามมาฝั่งประเทศไทยแล้วเราผลักดันเขากลับ อันนี้แหละครับที่เราทำเรื่องสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย ถึงแม้ว่าเราจะใส่เงินเข้าไปในโครงการรณรงค์นี้ร้อยล้านพันล้านผมว่าเราก็ไม่ได้รับเลือกครับให้เป็นสมาชิกในคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนซื้อเสียงไม่ได้นะครับที่นั่น มาดูยุทธศาสตร์ที่4ครับด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ในด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม พิจารณายุทธศาสตร์นี้ผมจึงเห็นความสำคัญในการจัดวางงบประมาณของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ปี 67 จำนวน 25,000 กว่าล้านบาทซึ่งมากกว่าปีที่แล้ว 7,000 กว่าล้านบาทซึ่งมองในมุมของการของงบประมาณกับการดำเนินตามแผนงานที่ต่อเนื่องก็ไม่น่ามีปัญหาใดๆครับท่านประธานแต่มองด้วยวิธีการของงบแล้วเนี่ย การวางภารกิจของกระทรวงจริงๆดีนะครับมีวิสัยทัศน์ แต่การตั้งงบประมาณยังเป็นการตั้งแบบกว้างไม่มียุทธศาสตร์รองรับและไม่ยอมปรับตัวจึงมีความจำเป็นในการเปลี่ยนการมองทั้งระบบตามกรอบกระบวนทัศน์ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คือพูดง่ายๆคือท่านต้องเข้าใจงานของการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์งานของสังคมสงเคราะห์งานสังคมสงเคราะห์ไม่ใช่งานการกุศล งานสังคมสงเคราะห์ต้องทำให้เขาสามารถยืนด้วยขาตัวเองและเดินต่อไปได้ แต่วิสัยทัศน์ของท่านก็ดีเรื่องเกี่ยวกับการสร้างการเข้าถึงโอกาสของประชาชน ปัญหามันอยู่ตรงนี้ฮะว่าพอไปเขียนเกี่ยวกับเรื่องการเสริมสร้างโอกาสและการคุ้มครองสังคมอย่างเท่าเทียม คือท่านพูดแต่เรื่องเกี่ยวกับการสร้างโอกาส ท่านพูดเกี่ยวกับเรื่องการสร้างความเสมอภาค ท่านพูดเกี่ยวกับการสร้างความเท่าเทียม คือเราสร้างกันมานานหลายสิบปี แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านขาดไป ที่ท่านขาดการพิจารณาไปเรื่องเกี่ยวกับการเข้าถึงโอกาสต่างๆ เหล่านั้น ความเสมอภาค ความเท่าเทียมต่างๆ เหล่านั้น อย่างมีความหมาย ท่านไม่พูดเลย ท่านไม่ใส่งบประมาณว่าหลายคนเรามียกตัวอย่างนะครับ เรามีเรื่องเกี่ยวกับการศึกษา education for all การศึกษาสำหรับทุกคน ประกันสุขภาพทั่วหน้า แต่เราดูสิครับว่าเรามีพี่น้องอีกหลายร้อยล้านหลายล้านคนในประเทศไทย ที่ยังไม่สามารถเข้าถึงหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าได้ การศึกษาต่างๆ ก็ยังไม่ใช่ education for all education for few อันนี้คือสิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบัน คือต้องกลับไปครับต้องกลับไปคิดพิจารณาให้ดีว่า มันต้องเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านต้องกล้าคิดนอกกรอบ หรือให้งานของกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยให้หลุดกรอบความกังวล ในการพัฒนางานด้านสังคมสงเคราะห์และความมั่นคงของมนุษย์ อย่างตัวอย่างเช่นการค้ามนุษย์นะครับ คือท่านเขียนไว้ในตัวชี้วัด KPI ว่าการอบรมผู้เข้าร่วมอบรม อันนี้เป็นผลสัมฤทธิ์ของท่านเป็นตัวชี้วัดของท่านว่าโครงการต่างๆ จะบรรลุผล แต่การอบรมจำนวนการผู้เข้าอบรมไม่ได้บ่งบอกอะไรเลย จริงๆแล้วถ้าท่านกล้าหลุดกรอบออกไปเนี่ยท่านจะบอกว่าเรื่องการป้องกันการค้ามนุษย์นะครับ ท่านต้องบอกว่า กระบวนการ NRM ที่บอกว่ากระบวนการส่งต่อของเหยื่อการค้ามนุษย์เนี่ยสามารถนำผู้ที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์เข้าไปดำเนินคดีได้เท่าไหร่ ท่านต้องกล้าอย่างนั้น ท่านต้องอย่าทำเป็นหลบมาข้างหลัง แล้วบอกว่าผลสัมฤทธิ์ต่างๆ คือแค่จำนวนคนเข้าอบรมไม่ได้ ตอนนี้ครับยังไงก็ด้วยความเคารพท่านประธานครับ คือทั้ง ตัวอย่างที่ผมพูดไปทั้งยุทธศาสตร์ที่ 1 และยุทธศาสตร์ที่4เนี่ย มันทำให้เห็นเราเห็นชัดเจนครับว่ายังมีการขาดการเป็นมืออาชีพ ด้านการวิเคราะห์นโยบายและแผน ในการสร้างนโยบายการเขียนผลสัมฤทธิ์ในการเขียนตัวชี้วัดต่างๆ ยังไม่ยอมยึดติดกับพันธกิจหลักของกระทรวงทบวงกรมที่ท่านรับผิดชอบอยู่ ขอสรุปนะครับท่านประธานครับ รัฐบาลชุดนี้จะดูเสมือนว่าถึงแม้ว่าจะดูว่าไม่ได้มาจากเจตนารมณ์โดยตรงของประชาชนโดยส่วนใหญ่ภายหลังผลการเลือกตั้งออกมา แต่รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย ที่แสดงความเชื่อมั่นต่อประชาชนว่ามีประสบการณ์จากพรรคไทยรักไทยในอดีต เน้นปัญหาเน้นการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง รวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีที่มาจากภาคธุรกิจ ทำให้ประชาชนคาดหวังได้เช่นเดียวกันครับว่าหน้าตาของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 นี้จะมีหน้าตาแตกต่างไปจากรัฐบาลก่อนหน้านี้บ้าง แต่เวลา 3 เดือนครับที่ท่านเข้ามาบริหารประเทศอาจจะมากพอจริงๆมากพอนะครับที่จะทำให้รัฐบาลชุดนี้แก้ไขสาระสำคัญของร่างงบประมาณปี 2567 อย่างน้อยให้ต่างจากปี 2566 แต่กลับพบว่ามันเหมือนงบ copy and paste คัดลอกระวางแล้วแก้ไขเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงแค่ตัวเลขขึ้นขึ้นลงลงเท่านั้น เข้าใจดีครับว่าหน่วยงานในการจัดทำงบประมาณคือสำนักงบประมาณที่ต้องจัดทำแบบนี้ทุกปี แต่ในเมื่อพรรคเพื่อไทยได้โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลที่อาจมาด้วยวิธีใดผมขอไม่ก้าวล่วงแต่เมื่อพรรคเพื่อไทยบอกว่าคิดเป็นทำเป็นแต่ท่านคิดได้ได้คิดและทำงบประมาณปี 67 ให้สมกับเป็นที่คาดหวังของประชาชนให้มีหลักคิดเป็นของตัวเองไม่เหมือนรัฐบาลที่ผ่านมาได้หรือไม่ ต้องขอเรียนท่านประธานตรงครับว่าเมื่อมาดูสาระสำคัญของงบประมาณปี 67 แล้วคิดว่ากำลังอ่านงบประมาณของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องขอประทานโทษที่เอ่ยนาม เราเห็นครับประชาชนมีความคาดหวังมากเกินไปที่อยากจะเห็นถ้อยคำใดๆใหม่ๆที่มาจากรัฐบาลใหม่ไม่ใช่เป็นถ้อยคำเดิมๆตามรัฐบาลเก่าแม้แต่ถ้อยคำที่ว่ามั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนทำให้อดคิดถึงรัฐบาลเก่าไม่ได้จริงครับท่านประธาน ผมจึงรู้สึกผิดหวังกับการจัดทำงบประมาณของรัฐบาลนี้นอกจากจะ copy paste แล้วมันอาจจะเป็นแค่งบฝากเลี้ยงที่ฝากส่งต่อมาจากรัฐบาลชุดก่อนเท่านั้นเองใช่หรือไม่ด้วยเหตุผลนี้ ผมจึงไม่สามารถเห็นชอบเห็นด้วยกับการเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 67 ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ